สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft ซ่อนแอบสร้างลับผมไว้ครับ
มีค่ะ
แม็กครับ
นานาค่ะ
โพสจ้า
วันนี้พวกเราทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นะครับจะต้องซ่อนแอบให้ได้นะฮะจะมีสองฝ่ายนะครับฝ่ายคนหากับฝ่ายคนซ่อนนะครับคนซ่อนนั้นจะต้องทำตัวให้เนียนกับสถานที่ให้มากที่สุดเพื่อที่จะหลบคนหานะครับถ้าเกิดหมดเวลาแล้วคนหายังหาไม่เจอคนซ่อนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าหาจนครบแล้วคนหาจะเป็นฝ่ายชนะแทนครับผมเอากันไหมเอ่ย
พร้อมแล้ว
พร้อมแล
พร้อมแล้วพ้ร้อมแล้ว
ว
พร้อมแล้ว
เอาละครับวันนี้ผมว่าทุกคนจะซ่อนกันอย่างเนียนนะฮะผมงั้นนี่เกมแรกใครเป็นคะเนี่ยเฟซโฟร์ไหมโฟร์ไหมเออโฟร์
พร้อมมาก
ผมเร็วโฟยไม่เคยเป็น
ยังไม่เคยเป็นเลย
เออ
เออ
เลยเฮ้ยแต่ครั้งที่แล้วไม่มีใครเป็นแล้วชนะเลยนะฝั่งหา
ใช่
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
อาจจะคนแรกก็ได้
อ่ะ
อ่ะเลือกละเลือกละ
เกมแรกนะครับให้เจโฟร์เป็นอืมเป็น
อุ้ย
hunter นะครับหรือผู้ล่านั่นเองเราเป็นผู้ซ่อนกันครับ
เจโฟร์
อืมซ่อนตรงไหนดีเนาะ
ตรงนั้นเลยพี่ไว้นะตรงนั้นนะ
อืม
มีเวลาต้องมีเวลาตั้งสามนาทีโอ้นี่เลยเฮ้ยโอ้ยผมว่าเนียนผมว่าเนียน
ตรงนี้ละกัน
ทำไมไม่มีบล็อกอ่ะ
โฟร์เสียใจด้วยนะเกมเนี้ยพี่ว่าพี่จะรับชัยชนะไปอ่ะ
อุ้ยเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ โอเค
เวลาเหลือน้อยลงทุกทีแล้วเนี่ยค่ะ
โอ้ยกดสร้างผิดอยู่นั่นแหละ โอ้โหบล็อกหมดอีกโอ้
เป็นอะไรอ่ะ
ให้สร้างยังไงบล็อกไม่พอครับเนี่ย บล็อกไม่พอครับบล็อกไม่พอ
คุณต้องบริหารจัดสรรให้พอสิคะ
โอ้โหแย่แล้ว
มาแลกบล็อกกันแม่
โอ้โหแล้วขุดไม่ได้ด้วยโอ้โหอันนี้แย่จริง
โอ้ยโยนไม่ได้
อุ้ย
เชฟเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะคะ
ทำไงอ่ะ
เหลือเวลาอีกแป๊บเดียวเองอ่ะ
มีใครจะแลกบล็อกไหมมีใครมีบล็อกอันนี้ไหมฮะแลกแลกไม่ได้นี่หว่าเออ
แลกไม่ได้โยนไม่ได้
เอ้ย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 
อืมมุมนี้มันเหมาะไหมอ่ะ ได้อยู่มั้ง โอเค
ยี่สิบเก้า
นี่แหละฮะเนียนละ บักให้หมด
กลัวจังเลยครับกลัวจังเลยครับ
กดค้นหายัง
แฮะแฮะ หาแล้ว
โอเค
ก็ไม่มีใคร ใครที่สร้างอะไรแปลกๆนะคะอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ไม่เห็น
เฮ้ย
เอ๊ะอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยนานาโดนแล้ว
<laughs> ทำไมหนูพูดอะไรหนูโดนตลอดเลยเนี่ย
แหม อุดหมด
เอ๊ะ
ไม่สนใคร
เฮ้ยอย่าขุดอย่าขุดอย่าขุดขุดทำไม
เฮ้ยเสียงให้คุณอ่ะ
หมดหลังแล้วโฟร์เปลี่ยนบ้านได้แล้ว
อันนี้อันนี้โฟร์หรือปวกเนี่ย
<laughs> แทะหมดค่ะไม่สนใคร
อุ้ยใครตายอ่ะนานา
ขุดขุด
นานาตาย
ขุดถูกบ้านได้ไงอะ
<laughs>
พี่คือเขามาขุดอยู่หน้าหนูอะขุดอยู่ด้านหน้าเลยอะโคตรน่ากลัวเลย
ไม่ใช่โฟร์และปวกชัด
แทะ แทะหมดไม่สนใจละ
โอ้โหขุดอย่างนี้
เอาขุดงี้เลย
ขุดตรงไหนไม่ขุดมาขุดหน้าบ้านเอ้ยมาขุดที่บ้านหนู
แต่ประเด็นน่ะ ขึ้นยังไงตอนเนี้ย เอ๋ เอาจริงๆนะถ้า ถ้าฉันไม่ค้นหาแล้วฉันตกตายอ่ะมันจะตลกมากเลยฉันจะอายคนมากๆเลยอ่ะ
ๆมันมันตกไม่เจ็บไหมเหรอ
เจ็บเคยตกแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ ไหนตรงไหน
โห โอ้โห
โอ้โหเลยเห็นไหม
มันมี
เฮ้ยโกแล้วโกแล้วมองหาเร็ว
ฮะ ฮะ
โอ้
ฮะ
แม็กพี่เห็นนะแม็กทำ
โก
ฮะ
อะไรตรงนั้น
โกไหนยังมองไม่ทันเลยอ่ะ
แม็กทำอะไรตรงนั้นอ่ะ
เออไม่รู้เหมือนกันนะพี่พี่
เดี๋ยว
พี่เขาเขาเห็นเราหรือเปล่าอ่ะ
ไม่รู้ โอ้
เฮ้ย พี่
สวยแล้ว
พี่เขาอยู่หน้าพี่เลยอะแต่แต่ไม่ทันแล้วจริงสบาย
เอามองไม่เห็นน่ะมองไม่ทันน่ะ
สี่ สาม สอง
เดี๋ยวนะ
ไหนอ่ะ
หนึ่ง เย้
เย
อุ้ยมองไม่ทันน่
้
เดี๋ยว
ะ
พี่ประเด็น
พี่แม็กรอดได้ไงอ่ะอยู่บ้านหลังเดียวกับหนูเลย
ประเด็นคือโฟร์อะเหยียบหัวผมไปแล้วแบบผมมองผมผมมองทะลุ
<laughs>
trapdoor มองทะลุ trapdoor ขึ้นไปคือโฟร์เหยียบอยู่บน trapdoor ผมอะแล้วก็เดินผ่าน
ไม่เห็น
เดี๋ยวพี่ไม่เห็นหรอกขนาดหนูตายแล้วหนูดูหนูยังไม่เห็นพี่เนี่ย
เออมันไม่เห็นน่ะ
โอ้ยใช่หรอแต่แต่คือแบบเป็น
ใช่
trapdoor เป็นรูนะ
หนูยังไม่เห็นพี่เลยหนูขึ้นไปดูแล้วอย่างเงี้ยตอนที่หนูตายอะ
โฟร์หรือปวกครับเนี่ย
จริงจริง
เกมที่สองกันดีกว่าฮะก็วนเหมือนเดิมไหมก็เป็นเจบีที่จะได้เป็นคนหาและคนซ่อนที่เหลือเป็นคนซ่อนนะครับ
เออ
คุณอย่าลืมซ่อนกันให้เหมือนคำว่าซ่อนแอบสร้างลับนะโอ้โห
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ก็นึกว่า high school
ห้องเราออกได้ปะ
เฮ้ย
จริงปะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหมาทำไงให้เนียนเนี่ย บล็อกหิน บล็อกโค้ด
<laughs>
โอ้โห
บ๊ายบาย
โอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ่อมันวิธีอยู่ก็คือ โอเคผมจะทำตรงนี้ให้เนียนนะครับ
ผมคิดว่าผมน่าจะไม่รอด
เปลี่ยนกำแพงนะฮะเป็นเป็นบล็อกอะไรสักบล็อกหนึ่ง
ไปเฮ้ยมันมีมันมีทางไปเยอะอยู่
ให้เขาไม่รู้ว่าตรงนี้มันเคยเป็นห้องมาก่อนนี่ ผมจะลบกลิ่นอายห้องนี้ไปทันทีเลย
พี่ไว้ พี่ไว้คนนี้วิธี
โอ้ยอยาอยาอยาไอ้ผมมีบล็อกเหรอ
เฮ้ยโหตรงผมนี่บอกเลยว่าของจริง
ผมไม่เนียนมันต้องเป็นสีขาวข้างบนน่ะมันไม่ได้
ของหนู ของหนูของจริง
ไม่มันเนียนแล้ว
มันไม่เนียนไปเลยไปเลยพี่เองพี่เองไปเลยไม่โอ้โหเสียเวลาขุดอีกเนี่ยโอ้หนึ่งนาทีแล้ว
แม็ก
พี่ไว้
อะไรโฟร์อ้าวออกไม่ได้แล้วน่ะ
จะหมดเวลาแล้ว
เจอกันโฟร์ อย่า
หาแจ้งอ่ะ
โฟ ร์
อยู่ด้วย
เฮ้ย โอ๊ย
มาช่วยกันดิ
โอ้โหถามจริง
หนึ่งนาท
นี่นี่นี่
ีสุดท้าย
โฟร์เรามีวิธีอยู่คือเราต้องทำเอ้าแล้วบล็อกหมดโฟร์ เนี่ยแล้วมันจะเนียนไว้โฟร์เพราะว่าเขาอะจะหมดความพยายาม
<chuckles>
เออเอออีกอีกชั้นอีกชั้นอีกชั้น
อีกอันไหมล่ะ <laughs>
หนูพูดเลยว่าหาหนู
หลายชั้น
เอาอีกไหมล่ะ
ไม่เจอแน่นอน
เอ้ยอันนึงอันนึงโอ้ยเดี๋ยวเย็นนี่ขอขออุดก่อน
เอาหมุนหมุน
ให้มันเนียนก่อนเดี๋ยวมันไม่เนียน
<chuckles> จะหมดเวลาแล้ว
โอเค ประมาณนี้ประมาณประมาณนี้โอเคโอเค นี่แหละ
โอ้โหยนี่มันโรงเรียนนี่
ขอให้คำนิยามว่า
ว่า
คนในห้ามออกคนนอกเข้าได้ <chuckles>
เนี่ยแหละพี่ไม่เคยมีคนเจอพี่เลยแผนเนี้ย
คนใน อ๋อ
เราทำเนียนไง
คน คนในห้ามออกคนนอกเข้าได้
เฮ้ยโอ้โห
<chuckles>
ของหนูนี่เป็นห้องลับ
<laughs>
<chuckles>
ใช่รู้สึกเหมือน
ขุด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 
เหมือนจะไปถูกทางนะจะไปถูกทางนะทรงนี้
ฉุดบาสดิพี่ไว้
โอ้โหแบบยังใหญ่อ่ะ
ฉุดบาสดิฉุดบาสดิ
พี่บอกแล้วพี่บอกแล้ว
เออฉุดบาสเลย
เฮ้ยสามแต้มนะสามแต้มนะฮึบ
เออเอาเลย
อยากแจมด้วยอยากแจมด้วย
เออแต่ใหญ่ แต่แมงมุมตรงตรงบาสนี่มันจะติดอยู่นะตรงแป้นบาสอะ
อืมติดลูกอะเลยติดลูกบาสอะเลย
เอออ๋อมันใยแมงมุม
หาย
ถ้าไปติดนี่ออกไม่ได้เนี่ยไปยืนข้างบนแบบติดแงกเขามองไม่เห็นเลยนะ
เออใช่
อย่าไปยืนนะตรงแป้นบาสอะ
<laughs>
<laughs>
ข
เนี่ยพูดอะไรให้สับสนก็คือสับสนงงไปหมด
เห็นปะจากตอนแรกอะ <laughs> ตอนนี้ไปไหนแล้วไม่รู้
อืม แม็กอย่ายืนนะตรงแป้นตรงแป้นบาสอะอย่ายืนนะ
อื ม ใครจะยืนล่ะบ้าหรือเปล่า
พี่อย่าพูดเลยหนูนี่แหละยืนอะ หนูแอบอยู่เดี๋ยวก็โป๊ะหรอก
<laughs> เออ
สับสนแล้วน่ะคนหา
แล้ว
อ่ะแต่แต่แต่อันเนี้ยเงียบจริงเงียบจริงไม่เจอไม่ได้ยินเสียงเดิ
มึนแล้วน่ะ เออมึนแล้ว
ำโอ้โ
นไม่ได้ยินเสียงคนเลยอะ
หนูไม่ได้ยินอะไรเลยอะ
หอย่างกว้างอ่ะ
จริงเฮ้ยแต่
จะหาย
แบบ
ต้องบอก
ยัง
นี้เหมือน
เลยนะว่า
ไงอ่ะ
มาแกงอะ <laughs> เหมือนแบบเอามาแกงเลย
มันกว้างก็จริงแต่ว่ามันมันสร้างอะไรยากนะเวลาแมปกว้างๆอ่ะจริงป่ะแม็ก
ใช่มันเวลาสร้างต้องสร้างบล็อกเยอะไงเราเลยแบบ
อย่างเมื่อกี้เห็น
ใช่
ต้อง
ลำบากนะ
แม็กสร้างอ่ะ
คือมันดูออกง่ายอยู่นะถ้าอะไรที่มันแปลกตา
เออ
ใช่
ใช่ป่ะ
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่บีหายไปไหนเนี่ยคือที่มันโล่งมากอะนะ
คือจะใบ้ให้ว่าตอนแรกอ่ะเหมือนจะได้ยินเสียงคนขุดในโวดอะ
อืม เออ
แล้วก็หายไปเลย เสียงมันใกล้ด้วยนะวะนะ
อืมเออ
หนูอยู่บนหลังคา
อุ้ย งั้นเลย
ใช่
เฮ้ย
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 เฮ้ยขึ้นได้เหรอสูงสูงอ่ะไม่
แม่
ขึ้นได้ขึ้นได้
ถูกปิดเหรอ
เห็นนะว่าชูดบาสอีกแล้วว่ากี่แต้มน่ะ
โอ้ยเจ็ดแต้มมาแล้วเจ็ดแต้มบอกเลย
โอ้โหเจ็ดแต้มแล้ว
ยังไม่หยุดยังไม่หยุด
ไอ้
เจ็ดแต้มนี่ชูเต็มสนามแล้ว
เขาเรียกว่า
โอ้ย
เห็นแล้วไปไหนไอ้ตัวพูดเยอะเนี่ยฮะ
โอ้ย ขอแอบด้วย
แอบด้วย โฟร์ถ่วงเวลาให้ทุกคนทำไปวิ่งไปวิ่งไป
เอ้า
พี่ไฟไฟจะตกไฟ
ถ่วงเวลา
โอ้
จะ
เออถ่วงเวลาเหร
ย โอ้ยหมดตาย
โอ้ย
อ
แล้ว
โอตุยแล้วทุกคน
แย่แล้ว
ตุ้ยอะไรเหลืออีกตั้งหนึ่งชีวิต
อ่าชุดบาสต่อชุดบาสต่ออ่ะปิ้วปิ้ว เฮ้ยทำไรอ่ะนายอ่ะฉันเห็นนะ
แอบดิ
ดู นายเห็นหรือฉันหรือเปล่า
ไม่เห็นเอาเห็นแล้ว
นายมองดี
อุ้ย
แล้วเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คือ
หนูเห็นใครขุดขุดอะไรก็ไม่รู้ด้วยอ่ะ
ๆวิ่งเข้าประตูไปแล้ว
เขาถอนหายใจแล้ว
โอ้โอ้โอ้
แล้วเขาติดอยู่ในประตู
เนอะ จริงปะเนี่ย
นี่เจอแล้วแล้วแม็กอยู่ไหนแม็กอยู่ไหนบอกมาแม็กอยู่ไหนแม็กอยู่ไหนแม็กอยู่ไหนบอกมา
ไม่รู้ไม่รู้
พี่
สิ
พี่
บอกมา
ไม่รู้ ไม่รู้
โหดมาก
จะเสียหัวใจแม็กหรือจะเสียหัวใจเธอหนึ่งดวงเลือกมา
ผมอยู่หลังพี่อ่ะพี่ผมอยู่หลังพี่
สวยแล้ว หนึ่งนาทีแล้ว
<coughs>
วิ่งไปทางไหนอ่ะ
บอกมาแม็กอยู่ไหนนายไหนอยู่ไหน
ออกมาทำไมเล่า
นายไหนอยู่ไหนบอกมาสิอย่าคิดบอกมา บอกมาแล้วเรื่องจะจบเร็วๆ
ไม่บอกไม่บอก ข้างบนหัวบนหัวบนหัว
ปวดหัวไม่เชื่อ
จริงจริงๆบนหัวจริงบนหัวจริง
ไม่เชื่อ บอกมาเร็
บนหัวจริงๆมีดูดีๆ
วๆ ไม่มี
เฮ้ยตามขนาดนั้นเลยเหรอ
กลัวมาก
บนหัวไง บนหัวเนี่ยบนตรงหัวตรงกลางเนี่ย
ไม่มี
ข้างบนทางขวาดูดีๆดิมันมีบล็อกโดขนาดนั้นอ่ะ
ไม่มี
<laughs>
เอาคน
ว้าย
เออ หนูมองไม่เห็นอะไรเลยหนูได้ยินแต่เสียงกรี๊ด
หมดเวลาแล้ว
น่ากลัวมากค่ะทุกท่าน
ได้ยินแต่เสียงกรี๊ด
โอ้โห
มันหัวได้ไง
ตกใจ
พี่ขึ้นมาหาผมด้วยการต่อไม้อ่ะแล้วผมก็อยู่ตรงหน้าพี่เลยใช่ผมอยู่ตรงหน้าพี่เลยแต่ผมอยู่หลังเสา
เหรอ
แล้วตอนที่พี่บีกับพี่ไว้คุยกันอ่ะเหมือนฝนเป็นคนเผือกอะเปิดประตูไปแล้วก็มองตรงประตูอะทำอะไรกันอ่ะ
โอ้ยเกมที่สามครับแม็กซ์เป็นผู้ล่า หุยเนียนอยู่นะด่านเนี้ย
โอ้ยไม่เอาไม่เอาเนียนๆเอาโล่งๆอ่ะ
โหจุดซ่อนแบบโหอย่างงี้อย่างงี้ชิลเลยอย่างงี้ชิลเลย แม็กหาไม่เจอแล้วเกมเนี้ยบอกเลย
โอ้โหพี่
จริงค่ะ
ใจดีกับผมบ้างก็ได้
เสียใจด้วยนะแต่ได้ที่ซ่อนแบบง่ายมากเลยอะ ชิลละ
ไหน
เฮ้ยมันนงมันไหนอะไรล่ะ
อุ้ยจะเนียนกี่โมงอะคะ
สองนาทีเองอะดูดิได้สองนาทีก็แอบได้แล้วอะ
อยากเนียนบ้างอะ
ที่เงียบนี่คือแอบเสร็จแล้วไง
อื
เฮ้ยไอ้ฟูเราไอ้เดี๋ยวมันจะหมดเวลาแล้วโอ้โหอะไรเนี่ย
ม
โอ้โหทำจริง โอ้
เขาอยากอยู่ตรงนี้กันเลย
โอ้โห
อืมรู้สึกดีแฮะรู้สึกดีแฮะ
หัวจะปวดเลยอ่ะ
โอ๊ยตลกอ่ะ
โอ้โห
ถึงเวลาออกล่า
เออ
ถือว่า
ไหนดูส
ช่วยเหลือผู้ยากไร้แล้วกัน
ิ
ได้รับ ผลกระทบจากมลพิษ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอาแล้วผม
ทำไมฉันเดินเดินเจอคนแรกอีกแล้วอ่ะ ออกไปไม่ได้
พี่บีแอบไม่เนียนอ่ะ
อ่ะ
เอาผมจะให้พี่หนีก่อนแล้วกันอะ <laughs> ไม่วิ่งตามทางก็นะวิ่งอ่าผมจะไม่ไล่แล้วกันผมจะปล่อยไปหนึ่งครั้งว่าเร็วเกินไป โอ้ย
เห็นแก่ความยากไร้
เดี๋ยวถ้ามันเรืองแสงเมื่อไหร่ <laughs> ต่างคนต่างอยู่
เออว่ะเฮ้ยหนูลืมว่ามีเรืองแสงแล้วที่โอ้
คนในห้ามออกคนนอกเข้าได้ ว่าแต่เมื่อไหร่วลีนี้จะได้ใช้
นี่ไงได้ใช้แล้วล่ะ
อ่ะ
คงจะอีกไม่นาน
โอ้โหแล้วออกไม่ได้
หนึ่งทีไปก่อนแล้วกันนะ
ใครโดนใครโดนใครโดน
ตีตีให้ออกให้ก่อนได้ไหมตีตีให้ออกให้ก่อนได้ไหมขอขอหาที่วิ่งก่อนได้ไหม
อ่า ตีอีกทีหนึ่งอ่ะคนละทีคนละทีอ่าโอเคโอเคเราเป็นคนใจดีอยู่แล้วอะนะอ่าอ่าอ่า
อ้าว เออเออตีให้ได้ไหมอ่ะเออเออขอบคุณนะ
เฮ้ยแม็กไอเนี่ยเดี๋ยวพาไป
อ่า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 
นู่นนู่นเห็นต้นไม้ต้นนั้นป่ะ อืมเดินไปเลยเดินไปเลยเนี่ย
ได้เลย
อุ๊ยแปลกๆอ่ะ
มีดูไปดิ
ไหนนายโกหกก็เปล่าเนี่ย
อุ้ยติดอะไรไม่รู้
ติดตอนนี้เป็นผู้ประสบภัย
เอ้ย มันไม่มีอะไรที่ต้นไม้เลยอ่ะในมั่วนะ
เป็นผู้ประสบภัยแล้ว ต้องหาที่แอบใหม่แล้วล่ะ
เอาเฮ้ยแล้วมาเจออีกคนนึงเจอครบทุกคนแล้วนะเนี่ยเอาล่ะหนีกันอ่ะ หนีกันให้รอดนะฉันจะไม่ไว้ใครแล้วอ่ะ
มาทำไมเล่าออกไป โอ้ย
เอาล่ะลาก่อนนะนานา
ประตูขังตัวเอง ปิดประตูขังตัวเอง
ปิดประตูขังตัวเองอย่างนั้นเหรอหึ ใครทุบกระจกอ่ะฮันแน่ตาเอ๋ตัวเอง
ว้ายว้ายมาไงอ่ะ
อุ๊ยอ้าว
อ้าวสวัสดีจ้า
เออ
แล้วพี่บีจะเข้ารูเดียวกับหนูทำไม <laughs> รูที่หนูตายนั่นน่ะนะ
ไหนเหรอ
วิ่งไปวิ่งไปประจำได้
เออ
<laughs> เบอร์รี่กับ
เบอร์รี่การ์ดอ่ะ
เอาละ
<laughs>
เบอร์รี่กัดตายเหรอ
ที่หัวใจหมดเพราะว่า อุ๊ยเวลาเหลือเยอะมากต้องแอบไปก่อนนะเนี่ยพี่บี
อ้าวทางตัน
<laughs>
อ่า เหลือแค่นายคนเดียวแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สามนาทีกับอีกคนเดียว
ตายแล้วเหรอ
โอ้โห
เกินปุ้ยมุ้ย
ตุยหมดแล้วอ่ะ
นายไปแอบซ่อนที่ไหนแล้วเนี่ย
ตึกโต๊ะตึก
อื มอยู่ไหนนะ มันหายากซะจริงอ่ะ
ทำไมมีหลายห้องขนาดนี้นะอุ๊ยอันนั้นคือประติมากรรมของฉันเองอะแม็กฉันเป็นคนทำ
แม่ทำไว้เยอะซะด้วยไง
ทำอะไรอ่ะเธอ
ทำตอไม้ขึ้นไปข้างบน
แอบไงหาที่แอบไง
เฮ้ยหมอนี่นะเนียนนะเนี่ยทำไปเล่น
ทำไปเล่นไปนะ อีกหนึ่งนาทีนะทำไปเล่นไปนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ๊ย
ทำเป็นเล่นไปหนึ่งนาทีนะเนี่ย
ทำไปเล่นไปนะ
ทำเป็นเล่นไป
เฮ้ย
สี่สิบห้าวินาที
ทำเป็นเล่นไป
หายากจริงๆ
นะทำเป็นเล่นไป
ทำเป็นเล่นไป
เลยอ่ะ เอาให้ยืนดูอยู่ตรงเนี้ยแหละอันแน่
ประติมากรรมช่วยชีวิตเวอร์
ขำใช่ไหม
เอา
เมื่อกี้ฝุ่น
จะไปไหน
พูดขำ
เหงื่อแม็กตกลงไปนะ
ว้าว
โอ้โห
พี่
โอ
พี่เบลวิ่ง้ผ่านหัว
โอ้ย
ใครกลัวคอคะ
พี่วิ่งผ่านหัว
แล้วเมื่อกี้คือบล็อกแตกด้วย
เนี่ยอ่ะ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 
วิ่งผ่านเลยอ่ะอุ้ยเป็น hunter ที่ชนะคนแรก
อุ้ยเลิศเกิน
เฮ้ย
เกินไปมาก
เป็นไงปฏิมาเกียปฏิมาเกียม <chuckles> ปฏิมาเกียม
มาตีมากี้
มาเกี่ยว
ไม่สาระ
ไม่เกี่ยว
เขาทำไว้นะช่วยเพื่อนได้เยอะเลย
เหรอ
เหรอ
ไม่ซ่อนเรา
<chuckles> ทำไม่ดอก
ขอเนียนๆขอแบบสร้างแล้วเนียนตาแบบโอ้ยดูยากอะไรอย่างเงี้ยขอแบบนั้นเลย
ตลกอะ อุ๊ยฉันต้องแอบจริงจังละ Again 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 <chuckles>
สี่สิบวิ
โอ้โห
ได้เวลาค้นหา
โอ้โห
โอ้โ
ไม่
โอ้โ
ห
โหยซ้อนไม่ทันน่ะแย่แล้ว
ห
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันแปลกๆวะ
อย่าโอ้โหวิ่งแล้วคือซ่อนไม่ทันไงคือต้องวิ่งไงตอนนี้หลบหลังบ้านแล้วกัน
ฉันเคยทำแล้ว
ไม่เนียนจ้ะแม็ก
แบบนั้นอะ เนียน
โอ้ย
มันมันไม่มีทางจะเลือกอะสิ
แล้วใครเขาตอบ ใครเขาตอบบล็อกเห็นชัดขนาดเนี้ย
แม็กชัว
กลัวหาไม่เจอเหรอ อืม มันจะยากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยรอบเนี้ย
จริงค่ะ
อืมคิดไปเองคิดไปเอง
เฮ้ จะมีคนแอบเหมือนครั้งที่แล้วหรือเปล่านะ
ง่ายมากกว่าที่นายคิดเยอะ
มีคนต่อบล็อกป้าแถวเนี้ย
มี
อุ๊ย สวัสดีค่ะ
โอ้อุ๊ยอุ้ยอุ้ยเหรอ
อุ๊ยสวัสดีค่ะ
อุ้ยเหรอ ตายแน่ ตายแน่
ตายแน่ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวัง
โอ้โห โอ้
สวัสดีค่ะ
มันชิดแล้วนะมันชิดแล้วนะ
มันชิดแล้วเหรออุ้ยโกโก้กล้วย
นี่ นี่ หนึ่งที
เสียงมันชัดเจน
เฮ้ยหาไม่เจอ
คือเมื่อกี้พี่ไว้ทำลายแหล่งกบดานของโฟทำให้โฟต้อง <laughs> แล้วกบดานอยู่บนหลังคา
ตาเอ๋ ตาเอ๋วิ่งนะ
นี่ ไปไหนนะ หมดยังอ่ะข้างบนอ่ะมีคนอ่ะ
มีสามคน
ใช่หรอ
อย่าหลอกเขาสิ อย่าหลอกเขา
สามคนเลย
ใช่สามคนทำทางหนีที่ไล่เอาไว้บอกเลย
อย่าไปบอกเขา
ใช่หรอ เฮ้ยยังไม่เจอนานากับบีเลยอ่ะ
เออไปนอนเล่นดีกว่า
นานาอยู่บนบ้าน
เอาให้ใครตีต้นไม้อ่ะโอ้โห
หนูอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นสองของบ้าน
นานาอยู่บนบ้าน
รู้แล้วตีต้นไม้เหรอ นี่
โอ้ยเจ็บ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 โอ้ยเจ็บ
โอ้ไม่ยากนะแค่หาให้ครบไปเฉยเอง
โอ้ไม่น่าพูดเลยไม่น่าขิงเลย
ใครตีต้นไม้เอ๊ะว่าแต่นานาไม่เห็นนานาเลยอ่ะ
อุ้ย
มาใกล้ๆกันสิอย่าเข้ามา
เอ๊ะอยู่ด้วยกันแล้วเหรอ
ไป
วิ่งมาหลบ
ไป
วิ่ง วิ่งมาหลบเจอโฟ
ไม่มาก็ไป
ตาย
โฟนอยู่ในฟางโฟนอยู่ในฟางโฟนอยู่ในฟาง
โอ้โหขายเพื่อน
ขายเพื่อนจริงๆนะเนี่ย พี่ไว้ทิ้งโฟนไปก่อนนะปล่อยโฟนไปก่อนเถอะ
ผมบอกเลยว่าผมทำแบบทางหนีทีไร่ไว้จุกเยอะมากเลยล่ะ
เฮ้ย
ส่วนหนูไม่มีทางหนีเลย
หายไปแล้วอ่ะ โอ้โห ชัดเจน
เขาหมายถึงใครชัดเจน เขาหมายถึงใคร
ฉันได้แล้ว
ตายได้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 นี่
ไม่
ไม่นะ
ไม่นะ มันจะกระพริบอีกตั้งสองที
ตอนกี่นาทีอ่ะ
ลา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 
เราเราคุยกันได้พี่เราคุยกันได้คุยกันได้พี่
ตายแน่ตายแน่
คุยได้พี่
น่ากลัวมากทุกคนว้าย
โอ้ยโฟร์เหรอ
โอ้โหและกระพริบกระพริบใกล้กันจัง
เฮ้ย
อะไรอ่ะ กลัวนะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
อุ๊ย <laughs> ตกใจอ่ะ
อันนี้อะไรกันข้างบน
โอ้โหเอายังไงยังไงโฟร์
ฮะ วางไฟทางมันล่ะ
บูบูบู
โฟร์วิ่งไป
บู บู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  ว้า
อุ้ย
อ้าวไม่โดน
โอ้โห
นี
แล้วไม่โดนจริงด้วยนะเมื่อกี้
่ เน่เน่
ไอ้ทางมัน
เน่เน่เน่
คือฉันลงเพราะว่านานาขึ้นบันไดมาหาฉันอ่ะ
เอ๊ะ อืม
ขอโทษ
อยู่ไหนนะ
ฉันตกใจแล้วเสื้อดำๆฉันก็ตกใจ
หนู คือหนู <chuckles> หนูไม่คิดว่านั่นคือ ประติมากรรมของพี่
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้หาไม่เจอแล้วเนี่ย
ไม่พี่ขึ้นมั่ว
เฮ้ย
เอ๊ะ
โอ้โห
โอ้
โอ
ยโอ้
เอ
ชัดเจ
้
ย
๊ะ
น
เฮ้ยเอ้ย จุกได้จุกได้ครึ่งนาทีสบายสบายทำทางไว้ให้แล้ว
เออเออยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
อือ
ทำทางไว้ให้แล้ว
เออแอะแอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยยี่สิบวิยี่สิบวิยี่สิบวิ
เอ้ย
เอา โดน
ไม่โดนทำไมล่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยนานา นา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 
ไม่ไม่
โอ้โ
แถม
โคตรขนลุกโคตรขนลุกเลยอ่ะ
โอ้
ห
โคตรขนลุกเลยอ่ะ
โอ
โคตรน่ากลัว
้
น่ากลัวมาก
เลย โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
เพียงสิบวิเธอหนีไม่ได้
<chuckles> โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เธอหนีไม่ทัน
พี่เหมือนหนูอยู่แบบ
โอ้ไม่น่าน่าจะน่าจะหลบบนบ้านนั้นน่ะบ้านบ้านโต๊ะค้าที่ฉันทำไว้มันสูงอยู่นะ
เหมือนหนูแบบอยู่ด้านบนแล้วมีปิรันย่าอยู่ด้านล่างอ่ะพี่แล้วแบบ
<chuckles>
<chuckles> พร้อมจะงับหนูอะแบบแงบแงบแงบแล้วหนูแบบเอาไงดีวะ โคตรน่ากลัวเลย
โหผมว่ารอบหน้ามันต้องสร้างแบบ นานขึ้นแล้วป่ะเพื่อที่จะให้เราแบบเนียนกว่านี้เริ่มรู้ไต่กันแล้วอะ
อืมผมสร้างเสร็จไม่ทันเลยนะพี่เมื่อกี้
เออเริ่มรู้ไต่แล้วอะ
อ๋อไม่งั้นไม่มีรูตรงนั้นหรอกบอกเลย
ก็
จริง
ในรอบหน้านั้นเดี๋ยวจะต้องมาอัปเดตกันเพิ่มนะครับว่าเราจะปรับปรุงอะไรกันบ้างนะครับแต่คิดว่าน่าจะใช้เวลาสร้างกันเยอะขึ้นเพื่อที่จะให้เนียนกว่านี้
ครับ ครับผม ครับผม
ก็อย่าลืมนะฮะไปติดตามด้วยนะครับไปติดตามทุกคนได้นะครับผมหน้าหน้า
โฟอาร์สิครับ
มิกแม็กซ์เซ
ครับผมแม็กครับ
แล้วก็สี่สิบสี่นะครับไปติดตามได้นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับคุกกี้บุ๊กกี้ไบต์แสนอร่อยอย่าลืมไปสั่งกันได้นะฮะนะครับชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยมีอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย